กิจกรรมของเราในวันนี้คือ กระโดดสนุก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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมครูบอมนะครับ
ครับผมครูเล่ครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูบอมก็มีกิจกรรมการกระโดดออกกำลังกายนะครับ มาฝากเด็กๆอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้การกระโดดออกกำลังกายครับมีด้วยกันทั้งหมดหกท่านะครับสำหรับวันนี้จะมีท่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะคะ ที่คุณครูได้จัดทำขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆ ได้มีการฝึกความแข็งแรงของร่างกาย และความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอเช่น การยืดกล้ามเนื้อ การอบอุ่นร่างกายก่อนการออกกำลังกาย เพื่อลดภาวะการบาดเจ็บขณะออกกำลังกายนะคะ
มีท่าไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
ท่าที่หนึ่งวิ่งอยู่กับที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าที่สอง แตะสลับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเปลี่ยนส้นเท้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าท่าที่สี่กระโดดแตะสลับหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าท่าที่ ท่าที่ห้า กระโดดย่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าท่าที่หกท่าสุดท้ายอ่าท่ายืดเหยียด ก้าวขาไปข้างหน้า ขวา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลย
ท่าที่หนึ่งวิ่งอยู่กับที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าที่สอง แตะสลับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเปลี่ยนส้นเท้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าท่าที่สี่กระโดดแตะสลับ
จับปูดำขยำปูนา จับปู
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าท่าที่ ท่าที่ห้า กระโดดย่อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
จับปูดำขยำปูนา
เก้า
จับปู
สิบ อ่าท่าที่หกท่าสุดท้ายอ่าท่ายืดเหยียด
สนุกจริง
ก้าวขาไปข้างหน้า
ละเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไป
ขวา สาม
ชะโอ
สี่
ละเฮนอนเปลหลับไป
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เด็กๆอย่าลืมฝึกทำที่บ้านบ่อยๆนะคะ
ครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆ วันนี้สนุกไหมครับ ถ้าสนุกยังไงก็อย่าลืม ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ